สวัสดีจ้าเพื่อนๆแม่ออนงานถักโครเชต์นะคะ วันนี้แม่ออนจะมาสาธิตในเรื่องของทำ ทำสาย สายผูกเอวนะคะ ผู้นะคะทำผู้สายผูกเอวนะคะ เราจะมาทำผู้กันนะคะ เพื่อเป็นสายผูกเอวใน งานแฟชั่นของเรานะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ นะคะ เราสักสิบห้ารอบนะคะ เพราะมันเป็นสองเส้น ถ้าเส้นเดียวก็ให้เพื่อนๆดึงสักสามสิบรอบนะคะ ผู้ใหญ่ผู้เล็กก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะคะ แล้วแต่จะชอบนะคะ เดี๋ยวเริ่มใหม่ก่อน ไม่ได้นับเมื่อตะกี้ <laughs> นะคะ ลืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ เมื่อเราได้สิบห้าแล้ว เราก็จับทบกันเลยนะคะ แม่ออนจะไม่เป็นอะไรที่ทำยากๆนะคะ แม่ออนจะทำง่ายๆ เขาใช้กระดาษ นะคะ แต่แม่ออนไม่ใช้ แม่ออนใช้มือ <laughs> เรามีมือเราก็ต้องใช้มือใช่ไหมคะ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราพันตรงนี้อีกสักรอบ เพื่อมั่นใจว่าเขาแน่นนะคะ เกี่ยวให้แน่นด้วยนะคะ ปกติแม่ออนก็จะใช้เส้นเดียวนะคะ ทีนี้มันก็ รอบนี้มันสองเส้น อ่า แน่นแล้วนะคะ เราก็ถักโซ่ขึ้นไปเลยนะคะ ด้วยเข็มเบอร์สามของเรานะคะ หนึ่งด้านเราทำไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็นำโซ่ไปเลยนะคะ เอาความยาวแล้วแต่นะคะเพื่อนๆ นะคะ เส้นนี้แม่ออนกะจะประมาณสักเมตรห้าสิบไหม นะคะ เนี่ยง่ายๆเลยนะคะ วิธีการทำพู่นะคะ ใช้ไหม ไม่ต้องตัดนะคะ แม่ออนจะไม่ตัด อ่า ตัดต่อนะคะ เราก็ทำของเราอย่างนี้เลย แล้วเราก็ค่อยไปแต่ง พู่กันนะคะ มันไม่มีอะไรยาก ถ้าเราทำเป็น <laughs> แต่ถ้าเราทำไม่เป็นทุกอย่างมันก็จะเหมือน <laughs> มันก็เหมือน ขังซุมไว้ละพี่น้องเอ้ย ตาบอดขังซุมไว้นะคะ มืดมนนะคะ แต่ถ้าเราทำเป็น มันก็ไม่มีอะไรยาก เราก็ใช้เทคนิคเอานะคะ เทคนิคก็หาได้ในรอบตัวเรานี่แหละนะคะ รอบตัวเรา จำคนอื่นบ้าง มาประยุกต์ใช้เองบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ โซ่ไปเลยนะคะ เป็นเม็ดเลย นะคะ ดูก่อนว่าเส้นนี้แม่ออน เม็ดหรือเปล่า เส้นนี้ก็ประมาณเม็ดกว่านะคะ เชือกผูกของแม่ออนในชุดนี้จะทำเป็นเชือกสองเส้นนะคะ สองเส้นก็จะเป็นพู่อยู่ที่สี่ สี่พู่นะคะ ทีนี้วิธีทำพู่แม่ออนก็ทำให้ดูแล้วเนาะ อ่า เราทำไว้ก่อนนะคะ เราทำไว้ก่อนหนึ่ง หนึ่งข้างนะคะ และข้างต่อไปเราก็มาเริ่มต้น ทำพู่แล้วก็ อ่า ถักโซ่ขึ้นมาเลยนะคะ ปกติก็ทำโซ่ก็จะทำเร็วนะคะ แต่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไร เหมือนเราได้โซ่แบบช้าๆ <laughs> เหมือนน็อต น็อตแขนแม่ออนจะค้าง <laughs> แม่ออนกลัวเป็นถั่วงอกก็เลยต้องอันนี้หน่อย แต่ใช้เข็มหัวใหญ่แล้วล่ะ แต่มันก็ยังพอไม่วายพะวงอยู่ อ่า นี่นะคะ ค่อยเป็นค่อยไป สั้นยาวแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ สั้นยาวแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ใหญ่เล็กก็แล้วแต่ แล้วหลังจากนั้นเราก็มา อ่า เดี๋ยวแม่ออนตัดแต่งให้ดูก่อนดีกว่า ตัดแต่งเอานะคะ เพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงามของเราเราก็ตัดแต่งเอานะคะ อืม นะคะ เราได้ผู้หนึ่งข้างแล้วนะคะ ข้างที่สองเราก็ ข้างที่สองเราต้องถักโซ่ไปแล้วก็ไปผูกนะคะ ถักโซ่ไปแล้วก็ไปผูก ชุดนี้สวยอลังการนะคะ เวอร์วัง <laughs> เราก็มีความสุขไปนะคะ ใน ในที่เราถักไอ้จุ๋มจิ๋มน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ ถ้าสองเส้นแม่วันถ้าแม่วันใจ จากนั้นไปข้างในเนาะ มันต้องใช้เข็มเบอร์หนึ่ง ขี้เกียจหา ใช้เบอร์สามก็ได้ระวังเอา เพราะเราทำไหมสองเส้นใช่ไหม เส้นละสิบแปด มันก็ต้องเป็นสามสิบหก ระดับของเส้นไหม เท่ากับไหมพรมเลย <laughs> ยังไม่ยาว มันก็ทำได้หลายวิธีนะคะ เพื่อนๆ แม่ออนก็จะใช้วิธีที่มันง่ายสุด สำหรับเราโดยที่เราไม่ต้องได้ตัดไหม นะคะ สมมุติว่าเราเราทำผิด เรารื้อก่อนก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเรามั่นใจแล้วเราค่อยไปตัดตัวผู้มันนะคะ ตัดแต่งผู้ ถ้าเราไม่มั่นใจแล้วก็รื้อก่อน วันนี้วันพระนะคะ ขอให้ท่านได้สวดมนต์เย็นสวดมนต์เช้ากันนะคะ เพื่อหนุนเสริมชะตาบารมี เราเป็นชาวพุทธนะคะ เราก็ต้องสวดมนต์ภาวนา ได้นิดๆหน่อยๆ อิติปิโสก็ได้นะคะ <laughs> ในส่วนตัวแม่อ่อนก็สุดยอดพระกันไตรปิฎกนะคะ ชินบัญชร พาหุงนะคะ ธรรมจักร นะคะ แม่อ่อน เราจะสวด แล้วก็บารมีสามสิบทัศนะคะ แล้วก็ป้องกันภัยสิบทิศแม่อ่อนก็สวดนะคะ อิมัสมิงมงคลจักรวาลแม่อ่อนก็สวดนะคะ ไหว้พระราหูแม่อ่อนก็สวดนะคะ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณแม่อ่อนก็สวดพระคาถานะคะ ตรงนี้ ก็เป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเองและก็ครอบครัวนะคะ วันพระขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกลมหายใจเข้าออกนะคะ ที่ เอฟ ซี แม่ออนเพื่อนๆแม่ออนนะคะ ที่ติดตามแม่ออนอยู่นะคะ ขอทุกท่านมีความสุข ทำการสิ่งใดก็ขอให้ได้ผล สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ เราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ให้พรนะคะ ให้ความสุขซึ่งกันและกัน ถ้าเราคิดว่ามีความสุขก็มีความสุขนะคะ แต่ถ้าเราคิดว่าชีวิตนี้เรามีความทุกข์ เราก็ทุกข์ตลอดกาล ทุกข์เราก็แก้ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทุกข์ทุกวัน <laughs> ทุกข์ไปมันหนัก ทุกข์ไปมันเหนื่อย ทุกข์ไปมันท้อนะคะ ทุกข์ไปทำไมนะคะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะคะ อย่าไปซีเรียส มีความสุขในชีวิตของเราก็โอเคแล้วล่ะค่ะ ไม่เบียดเบียนชีวิตใคร ไม่รังแกใครนะคะ เราเป็นผู้ให้ ให้ได้นิดๆหน่อยๆ เราก็ให้ไปนะคะ ให้แล้วมีความสุข นั่นแหละค่ะ คือผลกำไรชีวิตของเรานะคะ อ้าว ถึงหรือยังเอ่ย ยาวหรือยังเนาะ ของแม่ออน อีกสักหน่อย สักหน่อย ถ้ามันเสมอกันแล้วมันจะ มันต้องให้เส้นหนึ่งยาว เส้นหนึ่งสั้นไปประมาณนี้แหละ อืมเส้นหนึ่งยาว เส้นหนึ่งสั้นไปประมาณนี้แหละ ยาวหรือยัง น่าจะสองเม็ดนะคะ ตรงนี้ จิ้มเข้าสักหน่อยนะคะ ต่อยอด ต่อยอด <laughs> ต่อยอด เข้ามา เก็บไหมให้หมดก่อนนะคะ ดึง อ่า ดึงมา จะเป็นอะไรที่หนักหน่วงไหมให้มันเสมอกันหน่อยแป๊บนึง จริงๆแล้วเราก็ตัดผูกก็ได้นะคะ แต่แม่ออนก็จะเป็นอะไรที่แบบทำอะไรพิสดาร <laughs> อ่า ดึงก็ได้แหละ มันจะไม่สวย ผูกย้ำอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อความปลอดภัย ไม่ให้เขา อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ให้เขาตรงๆ ตัดแต่งนะคะ เพื่อความสวยงามก่อนนะคะ ตัดให้เขามนให้เขาเหลี่ยมก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว พู่ของแม่ออนนะคะ อ่า พู่ของแม่ออนสวยเลยนะคะ ความยาวก็ประมาณนะคะ สองเมตร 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 เส้นนี้สองเมตรนะคะ อ่า เส้นที่เราทำไว้นี่ก็หนึ่งประมาณเมตร สองเมตรเหมือนกัน <laughs> นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ในการทำพู่นะคะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แกแม่ออนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ